คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางช่วงของชีวิต คุณยุ่งมากแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันนำพาคุณไปสู่จุดไหน คุณตื่นนอนทุกเช้าทำงานทั้งวันพยายามเป็นคนที่ดีมีเป้าหมาย แต่ลึกๆแล้วคุณไม่แน่ใจเลยว่า สิ่งที่คุณทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไร เราใช้ชีวิตเหมือนคนกำลังเดินทางตลอดเวลา แต่มีน้อยคนมากที่รู้ว่าเส้นทางที่เดินอยู่นั้น พาไปสู่จุดหมายที่ตั้งใจไว้จริง ๆ หรือเปล่า หลายคนเดินตามเส้นทางที่คนอื่นขีดไว้ให้ เส้นทางที่สังคมบอกว่าดี เส้นทางที่ครอบครัวภูมิใจ แต่ไม่ใช่เส้นทางที่หัวใจตัวเองเรียกร้อง คุณไม่ได้ผิดที่พยายาม แต่จะผิดก็ตรงที่พยายามผิดทิศโดยไม่เคยถามใจตัวเองว่า เรากำลังเดินทางไปสู่ชีวิตที่อยากอยู่หรือแค่เดินหนีจากชีวิตที่เราไม่อยากจำ บางครั้งเราวิ่งเร็วมากเพราะกลัวความล้มเหลว เราทำตัวให้ยุ่งอยู่ตลอดเพราะกลัวเงียบจนได้ยินเสียงความจริงข้างใน และเราก็ทุ่มเทให้กับทุกอย่างยกเว้น ตัวเราเอง คุณลองหยุดอยู่กับที่สักพักได้ไหม ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะคุณอยากฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง ลองถามมันดูว่า เรายังอยากไปทางนี้อยู่ไหม เพราะการหยุดเพื่อคิดอาจพาคุณไปถึงเป้าหมาย ได้ไวกว่าการวิ่งโดยไม่รู้ทิศทาง ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่รีบ แต่คือชีวิตที่รู้ว่ากำลังเดินไปไหน และทำไมเราถึงเลือกเดินทางนั้น บางที่จุดหมายที่คุณตามหาอาจไม่ต้องใช้ความเร็ว แต่อาจแค่ต้องใช้ความชัดเจน